สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ยุทธนะครับ ผมจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกันย์นะครับ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ลัคนาราศีกันย์ขอเน้นย้ำนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาใดก็ ตีประมาณคร่าวๆว่าเกิดช่วงกลางเดือนกันยาถึงกลางเดือนตุลานะครับ เป็นการประมาณเอานะครับ แต่ถ้าจะให้ดี ก็แนะนำว่าทราบลัคนานะครับ ในเดือนนี้มีดวงดาวย้ายราศีทั้งหมดอยู่หกครั้งนะครับ ครั้งแรกย้ายราศีพร้อมกันคือดาวพระศุกร์กับดาว พระเกตนะครับ ในวันที่สามสิงหา หลังจากนั้นก็วันที่สิบสิงหาจะมีดาวอังคารย้ายราศี ตามต่อมาคือวันที่สิบเจ็ดก็คือดาวอาทิตย์ และสุดท้ายก็คือดาวพระพุธย้ายในวันที่สิบสามสิงหาแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าสิงหานะครับ ทั้งหมดหกครั้งนะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวต่างๆสำหรับชาวราศีกันนะครับ ในเดือนนี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีเรื่องราวให้ คิดหรือตึงหรือเครียดสักนิดหน่อยสำหรับชาวราศีกันนะครับ ต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ประการแรกก็ต้องระมัดระวังก่อนเลยเรื่องของการเงิน เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาร่วมกับดาวราหู นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าเล็งกับดาวพระเสาร์อีกเรื่องของการเงินเนี่ยขอให้ระมัดระวังเอาไว้ รวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงนะครับ อาจจะถูกใส่ความใส่ร้ายด้วยดีไม่ดีเราไม่ได้ทำถูกใส่ความใส่ร้ายเฉยเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดไม่ได้ทำก็ขอให้ใจเย็นๆ เพราะเดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีเอง แต่ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย ชาวราศีกันปวดหัวหน่อยนะครับ หนักและเหนื่อยหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งดวงดาว แต่การเงินต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ รายจ่ายเดือนนี้คิดว่าเราสายน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวก็หมุนเดี๋ยวก็จ่ายหืดขึ้นคอ พยายามวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน อันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะครับ รวมไปถึงการเดินทางไกลเนี่ยอย่าได้เดินทางไกล ถ้าเดินทางขอให้เดินทางช่วงสั้นๆ จะดีกว่าเพราะว่าต่อมาเนี่ยดาวมรณะนะครับ คือดาวอังคารร่วมมฤตยูอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติภัยเกิดขึ้นได้ อันนี้ต้องขอย้ำเตือนให้ท่านมีสติสตางค์กันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดอันตราย รวมไปถึงเช็ครถเช็คลาก่อนออกเดินทางด้วยความไม่ประมาทแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ ไม่งั้นบางคนประมาทมาดาวก็ทำมุมเสียอยู่แล้วยิ่งหนักเลย เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยครึ่งเดือนแรกคิดว่ามีโลกส่วนตัว หรือว่าไม่ค่อยยุ่งใคร ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร รู้สึกเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ยุ่งไม่ ไม่เคยเคยเฮฮาร่าเริงเริ่มเก็บตัวเริ่มเงียบ เริ่มดูเหมือนเปิดเผยคราวนี้เริ่มมีเรื่องไม่อยากบอกใครเรื่องความลับเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้น อันนี้อดทนหน่อย แต่ว่าหลังจากประมาณนะครับ พอเลยกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะค่อยๆเริ่มเป็นตัวของตัวเอง หลังจากนั้นการเงินการงานก็จะค่อยๆเริ่มที่จะดีขึ้นบ้าง ต้องเน้นว่าบ้างนะครับ แต่ในเดือนนี้ที่เด่นจริงๆก็คือเรื่องของ ความรักกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวแห่งความรู้ ดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ดาวของคู่ครองในดวงชะตาของท่านนะครับ โคจรเป็นสี่ แก่ดวงชะตาหรือเรียกว่าปทุมเกณฑ์ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดี เรียกว่าถึงแม้จะร้าย แต่ยังมีดาวดีเข้ามาช่วย อันนี้ก็เป็นธรรมดาของหลักโหราศาสตร์ ไม่มีใครดีทุกเรื่อง แล้วก็ไม่มีใครเลวร้ายทุกเรื่องตลอดทั้งเดือนนะครับ มันจะมีดาวดีดาวร้ายทำมุมช่วยเหลือกันไป เราก็หยิบมุมดาวที่ดีเข้ามาช่วย เช่นใครที่รอบคอบก่อน วางแผนก่อน คิดอ่านก่อน เพราะเป็นปทุมเกณฑ์อยู่แล้ว เป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีอยู่แล้ว จะช่วยดันคุณให้เจริญขึ้นนะครับ รวมไปถึงคู่ครองหรือคนรักนะครับ ช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับ ถึงแม้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง อันนี้ก็เป็นปกติ รวมไปถึงมีโอกาสจะเปลี่ยนบ้านใหม่ ซ่อมบ้านใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ จริงๆแล้วถ้าไม่อยากเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนประกันก็ถือว่าช่วยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยช่วงนี้อาจจะมีการ บางคนเปลี่ยนแปลงบ้าง เช่น เดือนนี้นอนที่เยี่ยมพ่อแม่ หลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์ เยี่ยมเสร็จแล้วจันทร์ถึงศุกร์ก็กลับมานอนบ้านแฟน ช่วงนี้ถ้าทำแบบนี้ก็แก้เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำตามหลักดวงชะตานะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องนะครับ ไปไหว้ พระไหว้เจ้าที่ไหนนะครับ เพราะด้วยจังหวะมุมดาวทำแบบนี้แล้วมันจะดีกับคุณ เราก็แนะนำด้วยความสัตย์จริงนะครับ เรียกว่าดูดวงก่อนแล้วก็ค่อยทาย ก็ไม่เสียหายท่านก็ทำไว้ ก็ไม่มีเรื่องเสียหายอะไร เพราะไม่เสียสตุ้งสตางค์ใดๆนะครับ แต่ถ้าบางคนบางกรณี เช่น อยากจะได้สิ่งนั้น อยากจะได้สิ่งนี้จริงๆ อันนี้ต้องนำดวงชะตาของท่านมาประกอบเพื่อมาดูว่า มุมไหนที่เสียมุมไหนที่ดี เราก็ค่อยไป ไหว้สักการะสิ่งนั้นเพื่อเป็นการแก้ดวง อันนี้ก็มีอยู่จริงนะครับ ก็ทำได้จริง แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทราบจึงพยากรณ์ในภาพกว้างเพื่อให้ทุกท่าน ได้รับทราบกันเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือการพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันนะครับ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านใดที่สงสัยหรือมีเรื่องใดอยากจะทราบก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ชาวราศีกันไปก่อน สวัสดีครับ